เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูปลายายค่ะ อย่างที่กินให้ดูนะคะ กรอบค่ะนะคะ อันนี้คือข้าวสารเราก็เก็บไว้ในซอกนี้นะ เก็บไว้ในซอกหนึ่งซอกหนึ่งซอกใดก็ได้นะคะ เราก็ปิดเก็บเอาไว้ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ อันนี้สามารถกินได้สามวัน ถ้าถ้า อันเนี้ย เอาไว้อย่างเงี้ยได้สามวัน โดยที่ราจะไม่ขึ้น แต่ถ้าจะนานกว่านั้น ยายแนะนำให้ไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เอามาเข้าเตาอบบ่อยๆนะคะ ใช้อลูถาดอลูมิเนียมเข้าเตาอบบ่อยๆนะคะ อันนี้ไร้น้ำมันนะคะ แต่ยายกินอะรับรองว่าไม่นานก็หมดละ อันนี้ ยายทำอย่างเงี้ยเอาไว้กินเนี่ยเรียกปลาเค็มของยายนะคะ ที่ยาย เดี๋ยวยายไปทำงานแล้วมันไม่มีเวลานะคะ โชคดีมีความสุขเสร็จแล้ว มากินกันค่ะ ปลาเค็มจิ้มแจ่วยายนะคะ ยายเลือกกินเถอะหัวจะหมดเนาะเวลา ยายยายโอปลากลิ่นมันออก ลูกพี่ลูกน้องแฟนก็บ่นทำไงได้ก็เรากินปลานี่เนาะโชคดีและมีความสุขขอให้ทุกคนโชคดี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 ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็ซื้อปลาตัวเล็กๆมานะคะ ยายก็จะเอามาทำปลาเค็มค่ะ นี่นะคะปลาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยปลาเล็กๆเนี้ยยายจากช่องแข็งนะคะ อันนี้จากช่องแข็ง ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร ยายจะมาทำปลาเค็มนะคะ ก็คือยายก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ที่จริงในนี้มันก็โรยเกลือไปแล้วแหละ เพราะว่าระหว่างที่ยายล้างจานนะคะ ยายก็เลยโรยเกลือไว้ก็นี้ก็นึกว่าเออเราไม่มีคลิปไปทำคลิปดีกว่า อะไรเงี้ย ก็เลยทำคลิป ก็เลยกลายเป็นคลิปอีกละ <laughs> โอ้ยลำบากคลิปดีๆก็ทำให้หายเนาะ คนทำไว้แต่ต้องหลายคลิปเสียดาย พูดย้ำพูดซ้ำพูดซากเพราะคนมันเสียดายนะคะ เออ เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว พูดมากๆมันก็น่าเบื่อ อันนี้ น้ำส้มนะจ๊ะ ใส่สักเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย คือเล็กน้อย แต่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ประมาณ ถ้าถ้า เอ่อ ถ้าใช้ตวงอ่ะ ถ้าใช้ช้อนชาช้อนโต๊ะตวงนะ ก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าระดับปลาหนึ่งกิโลนะคะ เกลือ ที่ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่ง ปลาจะไม่เหม็นคาวนะคะ ปลาที่เราจะทำตากแห้งเนี่ยจะไม่เหม็นคาวนะคะ ส่วนในนี้ยายใส่เกลือเอาไว้แล้วนะคะ ยายใส่เกลือไว้แล้วนะคะ เนี่ยปลาแบบเนี้ย เนี่ยยายเอามาใส่เอามาใช้เอ่อชามแก้วให้ดูนะคะ ว่าเป็นปลาแบบนี้นะคะ แต่เวลาคลุกเขาอะยายจะใส่ในหม้อนี้เลย เพราะมันใหญ่ดีนะคะ มันมีกระมังที่สำหรับคลุกเขาแบบนี้แต่ยายอะ เออเอาไปใส่ของอยู่ ก็เลยใช้หม้อมันง่ายดี ที่ยายเอามาใส่ให้ให้ให้ลูกๆหลานๆดูก็คือมันจะได้เห็นนะคะ ว่าเออมันเป็นปลาอะไรเนี่ยยายก็จะคลุกเขาแต่ไม่ยำนะคะคลุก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 เขาเขาไว้เนี่ย เพื่อจะทำเป็นปลาเค็มนะคะ กินได้ทั้งก้างเลยนะคะ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วนะคะยายพอหมักได้แล้วได้ที่แล้วยายก็จะไปเขา เออไปล้างให้สะอาด เดี๋ยวก็มาดูต่อนะคะ เป็นคลิปทำคลิปค่ะ อันนี้ทำคลิปนะคะ อันเนี้ย พอเสร็จแล้วยายก็ไปล้าง อันนี้ยายล้างแล้วนะคะ ยายล้างแล้ว ที่ไม่ล้างให้ดูเพราะว่าวันนี้ในครัวเต็มไปด้วยถ้วยชามที่ ยายล้างไว้แล้วยายก็เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วยังไม่ได้เก็บเข้าตู้นะคะ อืม มันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่น่าดู ยายก็เลยไม่ไม่ไม่ให้ดู ยายก็จะมาเรียงอย่างนี้นะคะ เรียง แล้วเดี๋ยวยายจะไปเข้าเตาอบค่ะนะคะ ที่เรียงอย่างนี้ ยายไม่ได้ยายไม่ได้ทำแบบตากแดดนะคะ ยายทำปลาเค็มแบบ เออใช้อบเอานะคะ วันนี้แดดก็มี แต่ว่าใช้ใช้แดดนะมันนานนะคะ ใช้แดด เดี๋ยวนี้ยายใช้เตาอบเอา เพราะยายยังติดเตาผิงอยู่นะคะ ไม่ใช่เตาไฟฟ้า ยายจะเรียงอย่างเงี้ย แล้วเราจะยายจะไปเข้าเตาอบนะคะ ปลาไม่เหม็นคาวเลยนะคะ ถ้าเราล้างด้วยน้ำส้ม น้ำส้มในการทำกับข้าวของยาย น้ำส้มกลายเป็นเออนางเอกอย่างดีเลยค่ะสำหรับการทำกับข้าวของยายนะคะ เพราะว่าการล้างการอะไรยายจะใช้น้ำส้มตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลทุกอย่างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของเรา มันเป็นไม่ได้ของสดจากจากทะเลมา มันของแช่แข็งไว้นะคะ ยายก็เลยใช้น้ำส้มล้างนะคะ ใช้น้ำส้มใส่เข้าไปหน่อยแล้วก็ล้างล้างไม่ว่าจะเป็นล้างอาหารทะเลทุกอย่างที่เราแช่แข็งเนี่ยค่ะ มันก็ ทำให้ ของไม่เหม็นคาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะยายจะค่อยๆใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวเต็ม อันนี้ยายก็ได้ได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ คือเป็นแผงแบบนี้ค่ะ ทำให้เป็นแผงแบบเนี้ย แล้วก็ เดี๋ยวยายเอาตัวเอาอันนี้ไปเข้าก่อนนะคะ ที่ที่ทำอย่างเงี้ยเอ่อความร้อนน่ะเขาจะได้ขึ้นข้างล่างข้างบนเลย เราไม่ต้องมานั่งกลับนะคะ อันนี้นะคะ ยายก็จะเอามาเข้าเตาผิงอย่างนี้นะคะ อันนี้ยายยังติดเตาผิงอยู่ค่ะ ก็เลยใช้ทำได้นะคะ ค่อยๆค่อยๆเป็นไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวยายจะเอาออกจากเตานะคะ และแล้ว ก็ได้กินแล้วค่ะ ปลาเค็มอบแห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอาวางผึ่งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะกรอบนะคะ ให้ไอร้อนเขาออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะกรอบอร่อยมาก <laughs> ยายเริ่มกินให้ดูแล้วนะคะ กรอบมากนะ เหลืองกำลังน่ากินนะ กินกับข้าวต้มก็ได้ กินกับน้ำพริกแจ่วก็ได้นะนะคะ ว่าถึงว่าน้ำพริกแจ่ว เดี๋ยวก็จะทำคลิปเลย เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ เออพักผ่อน แล้วก็ไปอ่านไปอ่านคลิปบางคนนะคะ เพราะนี้ก็เริ่มไปตอบแล้ว ไปไปตอบบางคนแล้ว แล้วก็เอาเอากระเบื้องไปให้บ้างนะคะ บางคนแล้วนะคะ เพราะว่าบางใช้บางทียายก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงยายนะคะ ใช้ใช้ชื่ออื่น เพราะว่า เออเป็นชื่อลูกชื่อหลานอะไรเงี้ย เพราะว่าของลูกของหลานเขานะคะ หรือชื่อหรือเพื่อนๆนั่นแหละค่ะโชคดีและมีความสุขกรอบไหมเห็นไหมนี่หัวนะ นี่หัวนะ กินได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวกระดูกนะ กินให้ดู คนเราอะอยู่ตรงเนี้ย เราต้องรู้จักวิธีทำ แล้วเราก็จะได้กินของดีๆนะคะ อันนี้พอเขาแห้งดีแล้วสามารถเก็บได้เลยนะคะ เก็บได้ เอ่อ เก็บให้เป็นแล้วจะไม่ขึ้นรานะ เก็บให้เป็น คำว่าเก็บให้เป็นก็หมายถึงว่า รอให้เขาแห้งให้สนิทก่อน แล้วก็ถึงจะเอาเข้าโหล ในโหลก็ใช้ข้าวสารห่อกระดาษเช็ดชู่นะคะ อันนี้ก็เคล็ดลับเองนะคะ ข้าวสารนะคะ ห่อด้วยผ้าบางก็ได้นะคะ แล้วผูกไว้ ผ้าบางขาวๆอ่ะ ผูกไว้เพื่อให้ข้าวสารเนี่ยเขาดูดซับ แล้วก็จะแห้งจะไม่ขึ้นราง่ายนะคะ โชคดีและมีความสุขนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอมาถึงขั้นตอนเก็บปลาแล้วนะคะ เก็บปลาที่เราอบปลาเค็มที่ยายทำนะคะ แล้วก็นี่คือข้าวสารนะคะ ห่ออย่างนี้แล้วก็ใส่เอาไว้นะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเก็บแคบหมู หรือว่าพริกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากให้เขาแห้งตลอดเวลา ใช้ข้าวสารห่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บปลาขึ้นมาเห็นไหมคะ กรอบเชียวนะคะ กินให้ดูค่ะ อื้อหือ กินน้ำพริกอร่อยมาก กำลังทำอยู่ ก็ค่อยๆเก็บเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเป็นคลิปยาวนะ